งหลาย
งวดงวดงวดก้อนก็บอกให้เลขไปเกี่ยวเขียวมาบอก
อืม ครับ
หกแปดนะ
ครับ
มันไปออกออมสิน
ออกออมสิน
อ่าออกออมสินมันบ่มารัฐบาล
อ๋อ ครับ
รอวันนี้วันนี้บ้านเห็นน้ำดู
อืม
พอพอจะเดี๋ยวผมบอกบอกมันจะตรงหมดเนาะ
ครับ
จะตรงหมดผมฝัน
อืม
ฝันตั้งแต่ตรงหมดเมื่อไรก็ละ
ครับนี่ก่อน
ฝันว่าพันยิ่งสองคนมาข่มขืนผม
โอ้ ฝันเห็นผู้หญิงข่มขืน
อืมมันยังมาขอนอนน้ำ
อ้อ
สองคน
ครับ
ว่าเขาว่าให้เขาอันเขาว่าเขา
อืม
ให้ได้สองเทื่อเขาว่า
อืม
เขาให้ได้ทีเดียว
อ๋อ
อืม
อืมเขาได้ทีเดียว
ครับ
สองแล้วมันตีเหล็กหนึ่งหนึ่งแต่ตัวแต่ว่าผู้หญิงสองคนบอกเลขเลย
อืมอืม
ว่าให้ข้าเฮ็ดว่าข้าข้าข้าเฮ็ดให้หนูว่า
อืม
ข้าเฮ็ดหนูข้าเฮ็ดหนูข้า
อืม
พันให้ที่เขา
อ้อ
แต่มันนั่นให้ที่เขานะ
อ๋อ
อืมตัวให้เลขที่เขาผมนะ
อ๋อ
ผมบอกเลขที่เขา
ของไผนี่ของนาลีตัวนี้ โอ้ ครับผม
แต่ ปะปะแต่นี่มาเมื่อคืนมาเมื่อคืนบ้าน
อืมอืมอืม
ก็จะได้โทรหาคนเซนซีบีอีก
ครับ
ฝันว่าแม่แม่บ้านผม
อืม
ขี่รถขี่รถมอเตอร์ไซค์นะ
อืมอืม
รถคันทะเบียนมัน ห้าสี่สี่เก้า
ห้าสี่สี่เก้า
อืม ห้าสี่เก้า
งวดก้อนกับพันพันนี้มันดูเขาเฮือนดูจะว่าบ่ได้พันไปขี่นะก็เลยบ่ได้ซื้อ
ครับ
ได้เลขทะเบียนมันเอง
อืม
แต่ว่าวันนี้แม่บ้านเจไปเกี่ยวนาพันไปจีไปเกี่ยวนา
อืม
ไปเจรมาจะว่าเป็นต้นน้องของเป็นต้นน้องหมูจะต้น ไฟไหม พอจะซ่อนรถลูกเส้นคนคนซื้อลูกเส้นจนนาหันผมนะ
อืม ครับ
รถลูกเส้น
อืม
รถลูกเส้นแม่บุญโฮม
อ๋อ
รถรถรถเข็นเขานะ
ครับ
ปันซ่อนใจมูรถปิ้นทอง
อืม
รถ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 มาใส่ปิ้นทองดู เราไฟลุก ไฟไฟจะจังลุกลุกบุ่มบุ่มเลยไม่เลย
อืม
นะเลยตกใจตื่น
อืม
ตื่นขึ้นมาก็แจ้งพอดี เนี่ยกุมพัน
อืม ฝันว่าไฟไหม้รถมอไซค์
อืม
ไม่รถมาใส่
ครับ
ทะเบียนมันห้าสี่สี่เก้า
ห้าสี่สี่เก้า
ห้าสี่สี่เก้า
อืมแต่ว่าต้นต้นใหม่แต่ว่าต้นใหม่รถมันแก่นทองนะรถมันงานทอง
อืม อืมอืมอืม
รถที่กันผ้า
อืมอืม
ค่ะ
ผมเลยมันแต่ว่าเลขที่เขามันอาจจะบ่มากก็เลยมันอาจจะมาหกสี่สี่หกนะ
อืม
ค่ะ
นะ
อืม รถหงายท้องนะคะ
มันงานทองมันไฟใหม่บ่มุมเลยแต่บ่บ่เห็นคนขับเลยเห็นต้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 นไฟแม่นบ่เห็นคนขับ
อืม
เห็นแต่รถไฟแม่นอยู่
ค่ะ
มวยกันบ้างดีขวัญดีจนนี่ว่า พอดีมันตรงกันกับอันผู้หญิงสองคนผมมาให้เด็กนะ
อืม
ที่เขานะ
อืม
อืมเพราะว่างวดนี้ซื้อเลยเก้าจีพุ่นนะ
อืม
ใครเห็นหนูกาการนอนกับหนูหนูพุ่นน่ะปัญหา
โอ้ขานอนนอนให้พร้อมบอกเลขพร้อม
บอกเลยความ
อืม
อืม
มันคมคืนค่ะกับมันคม
เขาเขาข่มขืนลุงต่อยหรือลุงต่อยไปข่มขืนเขานี่
คนพิการเนาะ
หืม
อืม
ก็นอนมันก็หัวเขาเป็นคนพิการอยู่เลย
โอ้
อืมเขามาขอนอนน่ะซื่อๆเขามาขอซื่อๆขอซื่อเลยสองคน
อืม
ขอนอนนอนนำแม่ขอให้เลขที่เก้ากับที่
อืม เขามาขอนอนนำแล้วเขาก็ให้เลข
อืม
สี่เก้าเก้าสี่
อืม ไอ้ตอนนั้นน่ะเป็นไงตอนนั้นน่ะ
อืม
แต่มาเมื่อคืนนี่เดิมหมดเด้อ
อืมอืมอืม
ขึ้นทดเด็ดเมื่อคืน
ค่ะ
สดสดร้อนร้อน
เอ่อปูปูหน้าคุยหน้าคุยไปที่เป็นเป็นมาบอกวันนั้นเป็นว่าเขาลงเลขไว้นะ
ๆอืม ปูที่ปูที่หน้าบ่
เราก็ เอ่อปุจินาที่เห็นบ่จุดที่เป็นบอก
อืม
อันหาแปดหาเก้าหันที่มันถึงมันนะ
อืมอืม
เป็นมาว่ามันต้องเป็นทุนทุนเต้เด็กตัวเด้อลูกทำไมเป็นบอกเป็นว่าจริงนะเป็นมาหาเฮาบ่ขึ้น
อืม
แจ้งละ บอกเด็กคนหนึ่งซื้อเลยสี่หกโอ้บ่มันสี่หกที่กับแปดหนึ่งเพิ่นว่าบ่ต้องซื้อตัวอื่นเลยเพิ่นว่า
อืม หกสี่กับแปดหนึ่ง
อืม มันขึ้นเลย
อืม อันนี้ฝันเมื่อคืนสดๆ
มันขึ้นตัวตัวนอนเลย
อืมปูที่หน้ามาให้เลขเลยหก
อืม
อืม
สี่กับ
แปด
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
หนึ่ง
ตอนนี้ปูเพิ่นว่าบ่ต้องซื้อตัวอื่นหรอก
อืม
อืมอืมอืม
เพราะมันเสียเงินหลายซื้อตัวนี้เลยหกสี่ตัวน่ะ
อืมฟันธงแขนแขนเลยตัวนี้เลย
เออ
อ่า
เพิ่นบอกเลยคนคนที่เพิ่นบอกมาบอกมันที่ที่มันออกที่เลขที่เลขที่เลขออก
อืม อืม
อันเก้าหานะหาเก้าคนนั้นตัวนั้นน่ะ
อืมอืมอืม อืม
คนมันบอกเลยว่า มึงไปซื้อได้เลยทำเนี่ยเอารถเอาหลายๆรถมันนี่เพิ่นว่า
อืม
อืม
โอ้แสดงว่าเพิ่นมั่นใจตัวนี่ปูนี่
อืม เป็นมันเจ้เพิ่นมันต้องซื้อเพิ่นมามามาเพิ่นว่าตัวเองมันต้องไปซื้อตัวได้ลูกเด้อ
บ่ให้ซื้อตัวอื่นเลย
เพราะฉะนั้นต้องซื้อตัวอื่นเลยซื้อ
อืม
ซื้อ
ซื้อตัวนี้ละจังซี่บ่
สี่หกหกซื้อหกสี่กับแปดหนึ่งเพิ่นว่า
อืมอืม อืมอืมอืม
อืม ซื้อสองโตแค่นั้น
อืมต้องตัวนั้น
อืม
ไม่งั้นเพิ่นว่า บอกจริงๆมันขึ้น ฟ้องบอกว่ามันใจตัวจงเป็นจังหวะจริงๆแต่ว่างวดงวดนั้นเราเราบอกว่าเขาจะลงเลขมันออก
อืม
แปด แปดแปดห้ากับเก้าห้า
อืม
วันนั้นนะ
อืม
แต่วันนี้เรามาบอกเลยว่าต้องซื้อตัวใหม่ ซื้อซื้อหกสี่กับ แปดหนึ่งเราบอกเลย
อืม
เราบอกทีละ
อืม
อืม
หกสี่กับแปดหนึ่ง
หกสี่กับแปดหนึ่ง
อืม
เด้อเพิ่นว่าจั่งซี้บ่
อืมโอเคก็แปดหนึ่งไปซื้อเลย
ไปซื้อเลยเพิ่นว่า
เอาเลยเลยผมยังไม่เอาเลยเลยผมว่า กูจะคอยมึงมึงอยู่ซ้ำเนี่ยผมกูคอยมึงมึงอยู่ซ้ำเนี่ยผมว่า
อ๋อ อืม
มันอาจเสกแน่มันถึงแน่ผมต้องมึงนั่งเป็นกันเนี้ยผมว่า
อืมอืมอืม
มึง ฟังเรื่องหมดไปเถอะมันก็เขาผมว่า
อืม
มึงต้องเสียใจผมว่า
อืม
แต่มันนิ่งไปร้อยผมว่า
อืม
บอกเลย มันนิ่งได้
งวดนี้เพิ่นว่าให้ไปซื้อเอาเลย
มันไปร้อยผมว่า
อืม
มันไม่ได้บอกกลับขึ้นมาแต่แต่ว่าในความพันผมกันนั้นกันมาสบายจริงนะแต่มันผมมันพันในเด็กหกมันจะกลายเป็นเก้ามันหมด
เออ เออ ฝันได้เลขหกสิกลายเป็นเลขเก้า
อืมแม่นบ่
อืม แม่นแม่น
อืม
อืม
การพันในเก้ามันจะกลายเป็นหกทันที
อืมอืมอืม
อืม
อืมจำได้เนาะ
จำได้จำได้
อืม
หกกลายเป็นเก้าเก้ากลายเป็นหกทุกเที่ยว
อืม
อืม
การกันแม่นงอนจำก่อจะจำได้แห้งงอนงอนนั้นพันพันได้สิบหกมันออกสิบเก้า
อืม อืม
พันพันพระรามออกสิบเก้าพันในพันในพันพันพันเวลาเวลาเลขออกสิบเก้าทวงได้สิบหก
อืม
เวลาเลขจบสิบหกทวงได้สิบเก้า
อืม
งอนนั้นจำจำอย่างหนึ่งงอนนั้นก็จำอย่างหนึ่งงอนนั้นพันเขาว่าเขามาจ้างเป็นยิ่งจ้างเนาะ
อืม
ตั้งแต่สามตัวแต่แต่ตัวใดมันก็ขายที่กันฟ้าแต่ตัวใดขายที่กันฟ้าเขาว่าแต่
อืม อืม
ได้สร้างมันเก้า
อืม
มันจะแท้ไม่ได้มันออกมาหกสาม
อืม
อืม
สร้างยิ่งสร้างใต้สามตัวนะ
อืม
ปกติเก้าศูนย์กับเก้าสามบัดนั้นออกก็หกสาม
อืม
นะเป็นความฝัน
อืม
แต่ว่ากันหกมาเก้าเก้าตรงมาได้เริ่ม
เออ
เริ่มคนนี้แต่มันเริ่มเจ็บคือเขา
ถ้าไม่ลืมเจ็บคือเก่า
เจ็บคือเขา
อืม อืม
เฮ้ยปากปากที่บังกับมันสี่เก้าสี่ก็เริ่มหกสี่ก็เริ่มหกสี่ก็จะเริ่มเก้าสี่
อ่า
คันซื้อหกสี่ก็อย่าลืมเก้าสี่
อืมแต่แปดหนึ่งแปดสี่ไปแล้ว
อืม
ยังไม่มีตุกับจน
อืม
เนี่ยก็เริ่มนั่งเขียนไว้ดูนี่นี่นี่ก็วันกองกูพันที่เขามันเขามาข่มขืนแป้แป้เจ้าของแป้อย่างที่เด้
อืม
เขาข่มขืนเนาะ
อืม
แต่เขาที่เกิดเขียนนกที่ไปหัน
เออ
แบบนี้กองก้มตรงหกที่เขาบอกเขาที่แต่บุกก้มหกที่
อืม
นั่นที่นะเด็กเด็กอันต้นต้นเขาข่มขืนเด็กผู้หญิงเด็กคนเดียวของเด็กที่สี่สี่หนึ่งผู้หญิงสองคนเด็ก
อืม อืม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 
เจ้ามาขึ้นเนี่ยผมมาที่เอออืมขึ้นบอกจังที่เชื่อเลย
อืม
เนี่ยเรื่องขึ้น
อืม
อืมเออแม่น่ะแต่ของแต่ของก็ไปเมื่อละเดี๋ยวว่าประกับให้
ก็ไปให้เบิดแล้ว
เดี๋ยวไปไปเลย
มันมีตัวไหนแน่
แปดหนึ่ง
มี อ่าสี่เก้า
แปดหนึ่งก็หกเออสี่เก้า
แล้วก็สี่หก
เออ
แปดหนึ่ง
แปด
อืม
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
อืมอ่าเท่านั้น
แล้วก็สี่หนึ่งหนึ่ง แล้วก็สี่หนึ่ง
เออน่าตัวเออ
เลขมักก็คือห้าเจ็ด
อาจจะเด็กมากี่ที
โอ้
อ้าว
ครับ
แล้วสี่หนึ่งหนึ่งได้มาจั่งใดบาด
ก็ก็ก็ผู้หญิงถูกคนเดียวเขาขึ้นเฮาเด้เฮาเตีย้ว
โอ
อ๋อ
เออเออเออ ผู้หญิงสองคนข่มขืน
นะ เออมามาหกสี่เซนก็ได้นะสี่หนึ่งหนึ่งนะ
อืมอืมอืม ครับ
อืม
เดี๋ยวเตรียมทีแต่ว่าเด็กตัวจะจ่ายจริงๆแล้วบอกคือหกที
หกสี่
กับแปดหนึ่ง
อืม
นะตรงตูนเนี่ย
สองโต้จ้าจ้า
เราบอกเราบอกไปสิเราบอกไปสิเลยเรา
อืม
บอกมันยังไม่สิเลยเรา
อืม
ทำกันเราบอกคือกันกับงวดงวดที่
อืม
ห้าแปดกับห้าเก้าเราบอก บอกมันยังไม่เจอเลยเราแม่แม่ก็บอกไปสิ
อืม ว่า
อืมมันน่ะ
อ่ะเดี๋ยวซูมให้เบิ่งก่อนอ่ะถือดีๆ
ตัวนี้เด้อ
อ่ะเดี๋ยวซูมซูมให้เบิ่งนี่ทั้งไต่คือเบอร์โทรเด้อ
เดี๋ยวไปตัวครับ
ใครอยากโทรมาหาลุงต้อยก็โทรมาได้เลยนี่ มีสี่เก้าแล้วก็สี่หกแปดหนึ่งหนึ่งแปดสี่หนึ่งหนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งเลขตัวมักก็คือห้าเจ็ดมันสิออกตัวมักซะและบ่ห้าเจ็ด
โอ้ยแต่ก็เด้แต่มักตัวมันบอกจนน่ะ
ฮะ มักตัวใดบ่ออก
เอ้า อ่าน่ะก็แม่นมักตัวใดมันบอกจนน่ะ
อ๋อ อืม
มันมันมันมาออกเด็กเด็กของเราบอกแต่เขามักตัวใดมันบอก
ครับ มันบ่ออก
อืม จำได้อยู่
อืม ครับ
อืมอืม
เลขที่ชอบนะ อ่ะโอเคแล้วเนาะ
สี่เก้า
อืม
สี่หก แปดหนึ่งหนึ่งแปด
โอเคแล้ว
อืม
สี่หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่ง
จ้ะ อ่ะก็ขอบ
ฝันเมื่อคืนเนาะ
คุณลุงต้อยหลายเด้อ มาตามให้แล้วนะครับสำหรับความฝันลุงต้อยโค้งสุดท้าย อ่ะโอ้ยพ่อใน เอฟ ซี บาทเท่นี่
ลุงต้อยฝันแม่น
เออ
สาธุเด้อวันนี้เขาจะให้เลขไปออกความจริงเนาะออกรัฐบาลไทยในท้อออกออกเป็นยังความจริงมันบ่ได้เงินเนาะ
เออ ครับ ครับ
อ๋อ
ขอ เอฟ ซี ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ครับ
หกสี่กับแปดหนึ่งสี่เลยเด้อครับเด้อ
สื่อเลย
อ่าพระพลบอกจังซี่นะผมบ่ได้โอ้โหน้ำเต้านะ
ครับ
ค่ะ
เราบ่คนบอกไปสี่เลยเลยว่า
อืม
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 ผีนามาบอกนะคะ ให้ซื้อเลย
เอา เอาตรงนี้ครับเด้อ
ค่ะ